ครับผม สวัสดีครับทุกคน ครับผมจะ พาทุกคนมา reset นะครับมาลบไฟกรองโซล่านะครับทุกคนวีโก้แชมป์นะครับ เนี่ยครับ ไฟตัวนี้มันไฟกรองโซล่าตัวนี้มันขึ้นอยู่นะครับ มีสองสาเหตุก็คือว่ามีน้ำนะครับมันเป็นกรองดักน้ำแล้วก็ กรองฝุ่นละอองด้วยนะครับมีน้ำอยู่ในก้นกรองนะครับ จะเป็นกรองตัวนี้นะครับทุกคน กรองโซล่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน้ำ หนึ่งก็คือมีน้ำ ถ้าในกรณีเนี้ยนานแล้วถ้าเราไม่ได้ถ่ายออกเราก็จะต้องถ่ายปลั๊กตัวนี้นะครับจะมีปลั๊กตรงตูดมานี้นะครับ แล้วก็หมุน ต้องดับเครื่องก่อนนะครับแล้วก็หมุนค่อยหมุนออกนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ดับผมมาชี้ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าสกปรกนะครับ อันนี้แต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวตัวเก่าเอาให้ดูนะครับ ตัวเก่านี่จะสกปรกมากนะครับทุกคน ตัวนี้ครับ โอ้โหดำปีเลยครับนานมากนะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับโอเค อันดับแรกนะครับเราก็ ปิดสวิตช์นะครับทุกคน ปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราก็มาดึงปลั๊กตัวนี้ออกนะครับทุกคน ปลั๊กตัวนี้นะครับ ดึงปลั๊กตัวนี้ออก นี่นะครับ จากนั้นเราก็กลับมาเปิดสวิตช์อีกทีนึง นะครับ โอเค แล้วเราก็กลับไปที่หน้ารถแล้วก็ เสียบปลั๊กตัวนี้คืน นะครับ นี่นะครับ ครับ นะครับ หายไปแล้วนะครับทุกคน ทีนี้ลองสตาร์ทดูนะครับจะหายไหม เนี่ยครับหายไปแล้วนะครับผม การ reset ไฟนะครับการลบไฟกรองโซล่านะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกท่านที่มีวีโก้แชมป์วีโก้นะครับ โอเคขอบคุณครับ